สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคมนะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานออก หกหกเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ จอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เด่นมาทั้งศูนย์มาทั้งเด่นมาทั้งหนึ่งมาทั้งเก้านะครับ ก็เสียดายเนาะปากก็พูดอยู่หกจะหกเก้าหกเก้าไม่เอาหกไม่เอาหกเก้า มีห้าเก้าก็เลยไม่เจาะบนล่างนะครับก็ยังไงขอให้เดินต่อแล้วกันวันนี้ครับ ฟังผมเสร็จถ้าถูกใจตามครับ และถ้ามีโฆษณาแล้วควรดูให้ผมด้วยนะครับ เช้านี้ อากาศเย็นๆนะครับ นี่เคอินี่เคอิหยุดนะครับ นี่เคอิหยุด วันหกหกเก้าหนึ่งศูนย์สัญญาณหกเก้าเก้าหกมาระวังเบิ้ลให้ดีนะครับ วันนี้ส่วนตัวผมผมชอบหนึ่งครับคารุคาวิ่งจัดหนึ่งครับ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าอะไรดีเก้าจะขึ้นบนเก้าจะไปร้อยไหม ศูนย์ก็เดินมาสามสี่รอบติดพูดถึงนะศูนย์เนี่ย ขอดูแป๊บนึงนะครับ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าเก้าครับอ่าฮะ มัดห้าเข้าไปครับมัดห้าเข้าไป สามตัวครับห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งหกห้าหนึ่งเก้า ห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าห้าหกห้าหกหกห้าห้าเก้าห้าเก้าเก้าครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ